ชีวิตนักดนตรีข้างถนนมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ วันๆต้องแบกกีตาร์ไปตามหาทำเลดีๆ แดดก็ร้อนฝนก็ตก บางทีเล่นจนคอแห้งได้เงินแค่ไม่กี่บาทเอง แต่ก็ต้องสู้ต่อไป เคยเจอคนเดินมาบอกว่า เล่นอะไรของแกเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นก็แอบเสียใจนะ แต่ก็คิดว่าเพลงเราอาจจะไม่ถูกหูเขา บางคนก็ใจดี เดินมาให้ทิปเยอะมาก บอกว่าสู้ๆนะน้อง เพลงเพราะดี กำลังใจมาเต็ม บางวันก็เจอเพื่อนนักดนตรีคนอื่นๆ มาแจมกัน สนุกมาก เหมือนได้ปลดปล่อย ได้ระบายความรู้สึกผ่านเสียงเพลง บางทีก็มีคนมาขอเพลง เราก็จัดให้ตามคำขอ ถึงชีวิตจะไม่ได้หรูหรา แต่เรามีความสุขที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้มอบความสุขให้คนอื่นผ่านเสียงเพลง นี่แหละคือชีวิตนักดนตรีข้างถนนที่แท้จริง ถึงจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่า